สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับผมผอมอ้วนชวนกิน Channel ครับผม
Wow.
มื้อนี้ อยู่แต่พร้อมนะครับผมเพราะว่ายังบ่ทันได้เดินทางไป หาครูต่อนะครับบ่ทันได้เดินทางไปหาครูอ้วนอยู่ <coughs> ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอหนองพอกนะครับปกติอัดคลิปกันกะสิอัดกันอยู่ ประเทศหนองคำนะครับ <coughs> อำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ <coughs> เมื่อนี้ เทพใจอยู่บ้านครับ นะครับอยู่บ้านที่จังหวัดยโสธรนะครับผม เมื่อนี้คิดอยากกิน ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับผมนะครับ คิดอยากกินแซลมอนพร้อมนะครับว่า
Wow.
มันสิเข้ากันบ่กับตำบักหุ่งนะครับผมนะครับผมปลาสมนะครับ ได้ปลาสมมานะครับผม เอามาหั่นนะครับอาจสิหั่นบ่งามนะครับผมแล้วก็ได้กุ้งครับผมกุ้งขาวนะครับอบนะครับไมโครเวฟนะครับ มื้อนี้มาแซ่บนำกันนะครับจวดๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปูอัดนะครับ ข้างหน้านี่นะครับผักนี่คือห่าวมาเป็นต้นแบบนี้เลยครับ นี่หากยังๆอยู่นะครับสลัดคอสครับผม แล้วก็ ต้นทานตะวันอ่อนนะครับต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ยาวทอนแล้วครับ ล่องแซลมอนกับตำบักหุ่งกันนะมันจะเข้ากันบ่ ตำนี่เป็นตำปูปลาร้านะครับมีปูพร้อม มื้อนี้กินผู้เดียวก็สิบ่เว้าดูนะครับ ตอนกินสิบ่เว้าดูปานใดบ่มีคนให้เว้านำ
Oh no!
อืม โอ้ตำบักหุ่งจ่อยเลย พี่น้อง เข้ากันครับ กับแซลมอน อืม กุ้งตัวอวบเลยครับ อืม คัก <coughs> คักแห้ง โอ้ จวดจัด ออกหูเลย ตำบักหุ่งนี่ไม่ได้ตำเองนะครับ <coughs> ซื้อมา สลัดคอครับ อืม กรอบหวานดีสลัดคอ <coughs> ส่งสนามตำบักหุ่งเลยแซลมอนนี่ ขออนุญาต เอาบักนาวบักเขือเทศออกก่อนเด้อ <coughs> บ่มักกิน <coughs> มาเบิ้งพี่น้อง แซลมอนคำโตๆ ออกหูละ อืม ทีเด็ด ปกติก็อัดน้ำกันครับผมกับทีมงาน แต่ตั้งเทื่อผมอยู่คนละหม่องนะครับ บอมอ้วนนี่อยู่คนละหม่องนะครับ เรียนพ่อใจอยู่โส ครูต่อ <coughs> คืออยู่ละเอ็ด ไปหากันเดือนละเทื่อครับ หากันกับอัดคลิป ตอนไปไปหากันกับ <coughs> อัดคลิปเดียวสิแหละ เดี๋ยวพ่อใจอัดเดียวเนี่ย ผู้ต่อกับอัดเดียวเนี่ย อยากกินเนาะ อยู่ถาแต่ครับไปหากันอยู่ครับ ก็จะได้กิน กุ้งตัวบวบ <coughs> กุ้งไหม เนื้อแน่นๆหวานๆ กุ้งครับผม อวบ สองตัวไปเลย อยากกินยังไงก็กินได้เรากินอยู่บ้านตัวเอง ยอดครับ แซลมอนครับ เต็มเต็มคำไปเลย แซ่บแมงครับ อืม ตำบักหุ่งกับปูอัด กับแซลมอน กับกุ้งก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย <coughs> แกะกุ้งไว้ก่อนเลย นี่ อบสุกไร <coughs> อบสุกไรมันก็เหี่ยว ตัวมันสุกไร เห็นปะหนังมันติด แค่หยัก แซ่บแซ่บแซ่บ คิดว่าหมูดิ ถ้าเป็นคู่ต่อก็สิว่า กินข้าวกับหมูมันแซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า แต่ว่าถ้ากินกับหมูมันก็แห้งแซ่บ เรียบร้อย กุ้ง อืม โอ้ตำบักหุ่งมันเหรอ ปูให้มาหลายตัวครับ มันกินยากบ่กินดอก มันเข้มพร้อม ปูอยู่ในตำบักหุ่ง ปูดอง ขออย่าตักออกเด้อ ผู้เพิ่นกินก็กินนะครับ ผู้เพิ่นดูก็ดูบ่คัก <coughs> แต่ที่พอใจบ่กินเด้ มันเข้ม ผู้ลางคนเขาก็ว่านัว <coughs> แซลมอนอีกก่อนนะ แซลมอนนี่เลือกเป็นส่วนเนื้อ เนื้อขางมันนะครับ เพราะว่า ผู้ลางคนเขาก็มักเนื้อท้อง เนื้อท้องมันมันๆ แต่ว่าพอใจว่า มันมันโพดมันเลี่ยน อืม อืม ข้ากินแต่กุ้งกินแต่แซลมอน <coughs> เริ่มกินปูอัด ว้า <coughs> เผ็ดครับพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี่ละมื้อนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาเวลาไป อัดกับทีมงานนะครับผมมื้อนี้ <coughs> แซลมอน กุ้งอบตำบักหุ่งนะครับ แก้ม ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ สลัดคอร์ดนะครับ ก็มากดไลค์นะครับ <coughs> ให้กำลังใจกดแชร์นะครับ กด Subscribe ไปนำนะครับผม ช่อง ผอมอ้วนชวนกินนะครับ Channel นะครับผมเฮาสิมี เมนูดีๆ นะครับ มาเว้าจามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้ <coughs> ยูทูบเบอร์สายกินมือใหม่นะครับผมแล้วก็เฮาสิเฮ็ดเป็น เว้นมือลงช่องกินลงลงคลิปกินแล้วก็ลงคลิปเล่นดนตรีนะครับ cover เพลงนำนะครับสำหรับทีมงานผอมอ้วนชวนกินนะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ